สวัสดีครับวันนี้นะครับแอดมินมังกรนะครับจะพามาชมรถกระบะซิ่งนะครับคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับตอนนี้เราอยู่กับ Isuzu D Max Blue Power 1.9 DDI นะครับอันนี้เป็นตัวโฉมปี 2019 นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 518,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 128,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับลูกค้าคันนี้มาในโทนสีดำนะครับสีเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีกลับสีไม่มีเปลี่ยนสีแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันนะครับว่ามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าของตัวรถกันก่อนนะครับไฟด้านหน้านะครับได้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ภายในตัวโคมนะครับด้านล่างก็มีไฟ daylight มาให้เราด้วยนะครับตัวไฟ daylight นะครับได้เป็นไฟ LED สีขาวนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็น ไฟตัดหมอกนะครับตัวกรอบของไฟตัดหมอกก็มีตัวโครเมียมแทรกเข้ามาด้วยนะครับลูกค้ากระจังหน้าโครเมียมนะครับตัดกับสีดำนะครับตรงกลางมีโลโก้ของ Isuzu มาให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคถัดมาชมด้านข้างของตัวรถกันนะครับคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กมาให้นะครับทั้ง4ล้อเลยนะครับได้เป็นแม็กสีดำปัดเงานะครับมี ตัวเงาสีเงินเล็กน้อยนะครับ เป็นแม็กขอบ18นะครับแล้วก็มีครอบเบรกมาให้ด้วยนะครับซุ้มล้อนะครับตัวยกสูงนะครับได้ซุ้มล้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวปลายกระจกให้เรียบร้อยนะครับตัวประตูก็มี ตัวอักษรนะครับเขียนว่า Hi Lander นะครับบ่งบอกว่าตัวนี้เป็นตัวยกสูงของ Isuzu นั่นเองนะครับแล้วก็ด้านล่างก็มีบันไดนะครับมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับที่เปิดประตูครอบโครเมียมมาให้นะครับเปิด ใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้เปิดประตูแคปได้นะครับลูกค้า ถัดมาด้านหลังนะครับล้อด้านหลังนะครับก็เป็นล้อแม็กขอบ18เช่นเดียวกันนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับเปลี่ยนท่อมาให้ด้วยนะครับลูกค้าเดี๋ยวแอดมินจะให้ฟังเสียงท่อกันสักเล็กน้อยนะครับ คันนี้นะครับก็ท่อลั่นๆกันไปเลยนะครับลูกค้า แล้วก็ด้านท้ายของตัวรถนะครับไฟท้ายนะครับไฟเบรกได้เป็นไฟ LED นะครับมีไฟเลี้ยวไฟถอยมาให้ภายในตัวโคมเรียบร้อยนะครับแล้วก็กันชนท้ายนะครับเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับเป็นตัวโครเมียมตัดกับสีดำนะครับ ทำเป็นบันไดเหยียบขึ้นตัวกระบะอีกที่นึงนะครับ กระบะด้านท้ายก็เปิดใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้า เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ถัดมานะครับกระจกด้านหลังมีเส้นไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3ด้านบนนะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันบ้างนะครับ ตัวรถนะครับจะคุมโทนไปในโทนสีดำนะครับ มีสีเงินนะครับ ตัดเล็กน้อยนะครับ ตรงตัวประตูแล้วก็คอนโซลตรงกลางนะครับ มีสีเงินสลับมาให้นะครับ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูประตูฝั่งคนขับนะครับ ประตูฝั่งคนขับที่พักแขนนะครับ หุ้มหนังสีดำเย็บด้วยตะเข็บด้ายขาวนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีตัดสีเงินเล็กน้อยนะครับ ที่เปิดประตูโครเมียมที่ล็อกประตูแบบแมนนวลนะครับ มีมาให้นะครับ ด้านบนจะเป็น ปุ่มปรับกระจกมองข้างนะครับ มีมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็มีที่ล็อกกระจก ที่ล็อกประตูนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านล่างมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำ1ช่อง มีลำโพงมาให้1ตัวนะครับ ลูกค้า เบาะคู่หน้านะครับคันนี้ได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ มีความนุ่มพอสมควรนะครับ ลูกค้าตรงกลางมีลวดลายนะครับ สลับ กับตัวของผ้านะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ เบาะแคบด้านหลังเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ ออกสีเทาเข้มนะครับ ลูกค้าไม่ใช่สีดำนะครับ แล้วก็มีที่พักหลังมาให้2ตอนนะครับ ด้านล่างแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ ประตูแคบนะครับ ดูประตูแคบมีที่เปิดประตูนะครับ แล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยมาให้นะครับ มีช่องวางของ มีที่จับเปิดประตูมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่พวงมาลัยกันบ้างนะพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่มัลติฟังก์ชันนะครับ ลูกค้าแล้วก็หน้าปัดนะครับ หน้าปัดตัวนี้ออกแบบดีไซน์มาได้ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นสีแดงสลับกับสีขาวนะครับ ลูกค้ามีวงกลม2วงกลมนะครับ ตรงกลางเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ วงกลมซ้ายมือเป็นวัดรอบเครื่องนะครับ ขวามือเป็นความเร็วของตัวรถนะครับ ตรงกลางนะครับจะมีเลขไมล์บอกนะครับวันนี้เลขไมล์อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับ อยู่ที่ 128,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเป็นอุณหภูมิของตัวเครื่องยนต์นะครับ ด้านขวามือจะเป็นปริมาณน้ำมัน ตรงกลางนะครับ จะเป็นอุณหภูมิภายนอกของตัวรถนะครับ มีมาให้นะครับ ลูกค้า ถัดเข้ามาคอนโซลตรงกลางนะครับ ตรงคอนโซลด้านหน้านะครับ มีช่องเก็บของมาให้นะครับ เปิดใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ถัดลงมาจะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ สามารถเปิดใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาจะเป็นเครื่องเล่นเสียงนะครับ ยังเป็นเครื่องเล่นเสียงวิทยุธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีนนะครับ สามารถเชื่อมต่อ AUX กับ USB ได้นะครับ มีพอร์ตเสียบมาให้อย่างละ1ช่องนะครับ แล้วก็ตัว USB นะครับยังเป็นของตัวเก่าอยู่นะครับ ลูกค้า แล้วก็เครื่องเล่นเสียงนะครับ ฟังวิทยุ FM AM ได้ปกตินะครับ สามารถใส่แผ่น CD ได้ด้วยนะครับ ลูกค้าถัดลงมาตรงนี้จะเป็นระบบแอร์นะครับ ปรับความแรงของพัดลมได้4ระดับนะครับ แล้วก็ปรับทิศทางของตัวแอร์ได้นะครับ ปรับอุณหภูมิของตัวแอร์ได้ปกตินะครับ มาดูกันที่หัวเกียร์กัน หัวเกียร์นะครับ เริ่มลอกแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ใหม่นะครับ ทางเราสามารถเปลี่ยนให้ใหม่ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็หัวเกียร์หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์สีดำนะครับ ถัดมาจะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะครับ มีมาให้2ช่องนะครับ ลูกค้าด้านข้างก็เป็นเบรกมือ ตัวเบรกมือนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อกล้อดีนะครับ ไม่มีล้อไหลล้อลื่นแน่นอนนะครับ แล้วก็อันนี้ตรงกลางมีที่พักแขนด้วย ที่พักแขนสามารถเปิดออกได้นะครับ เป็นช่องเก็บของได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวที่พักแขนจะหุ้มด้วยหนังสีดำนะครับ หากท่านใดนะครับกำลังมองหารถกระบะนะครับ แต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนล้อนะครับ เปลี่ยนท่อนะครับ จัดทรงสวยๆแบบนี้ให้นะครับ ได้ไฟ daylight สวยๆนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ ราคาอยู่ที่ 518,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 128,000 นะครับ หากอยากมาดูตัวรถนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูตัวรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครสาขา 99 ได้เลยนะครับ ตรงข้ามกับศูนย์ฟอร์ดสกลนครแล้วก็แมคโครนั่นเองนะครับลูกค้าด้วยนะครับ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาไมล์แท้ทุกคันไม่มีกอต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ